สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาฟังคลิปนี้ครับทำอย่างไรต่อจึงจะได้เงิน หกพัน สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ ห้า มีนาคม หกสิบสี่ นะครับ สำหรับท่านที่ทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติแล้วว่าท่านได้รับ เงินนะครับ ประชาชนกลุ่มนี้นะครับตรวจผล ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ใครยังไม่ตรวจก็เข้าไปตรวจทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม นะครับหากท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะครับท่านจะได้รับวงเงินเข้าบัตรประชาชน หกพัน บาทในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะ นำบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะคนละครึ่งได้หมดถ้าเขามีแอป ถุงเงินหรือแม้กระทั่งร้านค้าที่มีเครื่องรูดบัตร คล้ายๆบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเครื่องรูดบัตรนะครับ ทีนี้ปัญหาจะมีอยู่ตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตั้งรหัสผ่านหกหลัก คล้ายๆกับรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ให้ ไป ติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ และตั้งรหัสผ่านหกหลักที่ธนาคารกรุงไทย ท่านจึงจะสามารถใช้วงเงินผ่านบัตรประชาชนได้นะครับสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วตรวจสอบสิทธิ์แล้วไปตั้งรหัสหกหลัก ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ สิบเก้า มีนาคมนี้ จึงจะใช้เงิน ได้นะครับซึ่งเงินจะเข้าวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกพัน และครั้งต่อไปเงินจะเข้าอีก ยี่สิบหก มีนาคมอีก หนึ่งพัน รวมจะได้รับ เจ็ดพัน พอดี สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาที่ตรวจสอบสอบเสร็จแล้วว่าตัวเองได้รับสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับ